นโตติยามภาคเบื่อ สิเว้าเรื่องหิมาพานตอนนงคานพุทธดีสิรวง ลงไพ่ไต มาเกิดในภูมิเพื่อนสมผู้มนุษย์โลกโศกสวรรค์ส่งให้ ก็เลยได้ลำพาพรนะ โอ้ยจังหวะแก้วกำก่อนมัทราชสยา เป็นมารดาของนางประสด มางามเยี่ยม เทียมลังปูนแป้งปันสาวสวรรค์กำเกิงเบื้องประเทศเขตแควนคะแนนใต้กะซาสิ เนื้อกันจนเปียงเปียงไผสิเปรียบเสมอเหมือน งามดังเดือนบันเพียงเดือดวิไล ในดาสองดวงตางามเยี่ยม องค์ผาผู้ขาดกองจังว่าคิ้วขาดของขันงามโกกอมกานา มอละกายหลังสางปั่นสีมือเอกบรรจง งามละองค์ทรงสวยสะอาดองค์ทรงโก เพียนโนการเจริญเกินสิบหกปีก็เลยคู่กับโซนไสที่ลาดเจ้าองค์เอาเสืบนาคร เออจังว่าในตอนนี้ ของสีพี่บ่เลือดห่อนสนุกใจว่าท่านของ สมใจปองมโน เนื้อกลังผาพรมนไว้ ตอนนั้นเอียนท่าไทยเสินองค์พ่อที่ลาดสันโดสิทน้องเอามาเข้าโสภาคัน สิบเดือนไก่ประสูตินั้นนั่งประพาสสมนาครไปถึงตอนกลางทางเกิดประสวนขันกา บ่อนซุ่มโซนเศร้าคานางพญา ได้ป่าโสดแสนประเสริฐโดกหน่อยงามดาหอยว่าดัง เขียน งามบ่มีบ่อนเปื่อนพ่อปานเสียนอยู่ในเต่าเกสาดำคือเท่า พยอดคุณบนดอน สาธุสนทั้งคายยิ่งแน่ใสทุกทุกทาน วันกวนตอนอะไรแบบนี้หอดแซ่แล้วแบบนี้ สาธุสนทั้งคายยิ่งและใสโคโสทาน วันกันฝากตอนในฟังทอน ก่อนแถลงแล้วลันนา สารทางโย เอออีกอันหนึ่งสร้างมิ่งตนปัจจัยนาคนาเคนก็เกิดเป็นมงคลได้เกิดความบันเดียวกันนาน อาสาจันข้าวนี้ปาลมีหล่นกะมอมพ้นนี้ก่อนดังล้อมไม่มาข่าวเสินโสมนะสมแล้วละปาลาเมีย ก็ไว้ แสนศาสตร์มหากาบ นับบุญสมพันเดิดมหากุศลดอนบำเพ็ญตนออกจนลาสารสิมาสิมุมเองสมมโน มาดแมงแห่งสร้างส่วนพลามอุ้มพระเวทแก่กาควรขอบหลอกก้องป่า พาบิดาบ่ได้วางแต่งมาเหสีสอนสมบางอ่อนมาธิดา เพียนสายาขาดเนื้อกัวพิเศษเจ้าโยมันเคียงข้างหลอกพางเผา นะ ก็จึงให้โดกเจ้า สาลีราชแดกกันหา สองลาลางามงอมสะอาดองค์ทรงก่อ ดวงมโนพระองค์ทาน อยากทำทานเจ้าแจกวานนะสร้างห้องทานหกแห่งไว้กะวังได้ไผนี้ก่อนนะแจกหมูคนบ่เดือดร้อนผู้อดอยากหิวโหย พระองค์ปล่อยทำทานสู่ปาการจนกุนเกลือดีเอาเรือนอลา ดีเอาเรือคุณยองสาธุการสิย่อเยือนทั้งเมืองอื่นกระนบน้อมมันมาเข้ายืนถวาย ก้าวถึงองค์เขตไข่ เออจังว่าก้าวถึงกรุงเขตข่ายกำไฟเมืองกระดึงตัวเข้าถึงหายานาได้ถูกทนเพราะฝนแรง เกิดกันดานดินแห้งฝนบ่ลงคันแดงไง ภัยพิบัติพัดพ่อขันใต้ทิมกะส่วนลาย พามแปดคนกะจึงย้ายตามคำสั่งพระราชา น้ำสันตามาทูลเพื่องบนอุปองค์ทาน ขอไพศาลเจ้าไปไว้เมืองกระดึงให้ฝนลางองค์พระเวทบ่ได้ยังก็ได้ให้ว่าทอดทาน เกิดพิษใจเจ้าโดกบ้านบางท่านผู้หัวแข็งว่าหุ่นแห้งเจ้ายุ่งโย ให้หมู่คนโนสนเท บ้านสิเพเมืองสีลมเสียงข้าลมห้องประกาศญาติพี่น้องไอ้ต่อตานพญาทานออกไล่เนียจวมกับกำดอกเกากี่องค์พระเวทกะธรรมา เถิกภาษาลงทานให้ในนี่ดอกเมืองบ้านองค์พระราชาทานสนใส่กับพร้อมไพ งวันนี้ละเทศแดนไทยให้นี้ขา ห่างสาธานแล้วด้านหน้า ว่าน้องโย โอ้ยนอนเด้อ เออก้าวถึงพระเวทานโพธิราชจอมศรี ก็ยินดียอมมาปวันไว้ก็ใจแป้ว ด้วยว่าตกลงแล้ว ในทำท่านบริจาคกากมันหากผิดโนจังสีสิทนโซแต่ผู้เดียว ใจ ซึ้นสดบ่คดเดียวบ่คงเขียดพวงภาษาบุญพลาก็คงยิงตอบสนองวันนา นี่ละนาเพิ่นว่าไว้ตั้งพันที่เจ้าห้อยเถื่อ ทำสัวเพียงลำคาญ กะความกังว่าไฟเดียว เอาละในตอนนี้เฮาทำทานดอกจังเสียบ่เห็นส่วนใดน้อง เฮาทำทานผิดจังเสียสามส่วนยามนา บาสนากูเอ้ยบ่เคยเห็นก็ได้จวบจังแม่นโลกเจ้าดมมีคติตั้งว่าตั้งกันนา ผู้จังหนึ่งดอกว่านั้นก็เห็นสัวหลอกเป็นดี เออจังว่าผู้เห็นสัวว่านั้นก็เห็นสัวหลอกเป็นดีไกลคตินานาหักตั้งกันดอกพันหอย จังว่าตัว ของข่อยว่าทำดีบ่เห็นนอละแล้วบ่พร้อมสิขอสู่ว่าต่อกรรมนาทำดีเห็นหน่อยไว้ บ่ว่าดี ก็ตาม สร้างทำสัวสุดสิก้าวห่างไว้นั่นก็สร้างเขา ก่อนพระเวทก้าวเอาสิจรจากลา นี้เลยไปหานางมาเทียงสิบอกลาจ่าแจ พี่สิยังไปเข้าผู้เขาหลอกดันป่าศิลาน้องนาดแก้วไก่ข้างห้างสมอนขอให้แก้วกำก่อนพร้อมราชบุตรา คือ สาลีแลกันหาให้โยวังเมียงแก้ว ปวงป่าซาเขา โดมสังโลกขับในเหตุบาพี่นี่ได้ดอกท่านสร้างมิ่งเมืองพาเจ้าพอได้ทราบเรื่องบอกเครื่องคอน้ำเขา หาว่าผิดของเมืองจึงได้นี่ดอกไก่บ้านะ ขอให้น้องขันดาเนาพระลาเขตเทียนบาดเมื่อกำขาดสิ้นสิขึ้นคงว่าไว้หา นี่ละน้อน้องลายอดสง่าจอมขวาน กามไพมันนางเอ้ยต่างกะทำเอาไว้ สองดวงใจบุตรดา ควันตายเกลือกอมเจ้ายาดีโยพร้อมไม่สอนนาโดกเขา นำ ปู่กับยาพี่ก็ขอฝากเจ้าให้เพียรพำดูเลี้ยง ฟังกระแสคำบอนอ่อนพนังให้จำไว้ เออหากมีลาซาไทยเมืองใดๆก็ตามสร้างมาโคบน้องมาที่ลายก้าวคอเจ้าจะได้ดอกคิดพอว่าพี่สิหึงโห หมูทั้งปวงสายสัมพันธ์ขาดกันแต่วันนี้สัมพันธ์มีให้เอาไว้ ในใจหลอกกำไฟ สัมพันธ์กายขาดเดียวให้เอาซ่อนดอกความสอง พี่ขอสั่งดอกนาดน้องให้เน่าปางปางเสียง สมบัติมีพ่อเพียงบ่ได้เครื่องคำหอม พี่เสียจรไปเข้า ในเขา นอดันป่า สิได้จากโมเจ้า สัทธาทาน ให้เห็นต่ องนั้นด้านน้ำว่าน้องโย เกือบสิบรอดก้อนเดียวก็ดี ลมออกหูบิงบิงอยู่แม่เอ้ย <laughs> ข้อกระแหบเนาะแม่เนาะ เออ